สวัสดีครับ วันนี้ผมมีซองปืนตัวใหม่มาให้ทุกคนชมกันนะครับ เป็นซองปืนยี่ห้อ Blackhawk นะครับ ใช้กับปืน Glock 19 เดี๋ยวตามไปชมกันนะครับ ซองปืน Blackhawk ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้ซองปืนตัวใหม่มานะครับ เป็นยี่ห้อ Blackhawk นะครับ ตัวนี้เป็นซองพกนอกนะครับ เป็น T series รุ่นใหม่ของเขานะครับ เป็นรุ่น T series L24 นะครับ ก็สำหรับ Glock 17 Glock 19 นะครับ 22 23 31 32 แล้วก็ 45 นะครับ จริงๆแล้วผมอยากได้ตัว Glock 19 เพียวๆเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นข้างซ้ายเนี่ยมันจะมีสำหรับ Glock 17 กับ Glock 19 ด้วยนะครับ ทีนี้ถ้ามาใส่ Glock 17 เนี่ยด้านหน้ามันจะยาวนิดนึงนะครับ แต่ว่าเลือกไม่ได้นะครับ ซองข้างซ้ายมันมีแบบนี้แบบเดียวก็เลยต้องซื้อแบบนี้มานะครับเนี่ยนะครับบรรจุภัณฑ์ก็แจ๋วเลยนะเนี่ยนะครับ ระบุว่าเป็นของ Glock 17 กับ 19 ข้างซ้ายนะครับ ผลิตที่บริษัท Blackhawk International นะครับ Virginia Beach ชายหาดเวอร์จิเนียนะครับ เนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวของเขาเลยนะครับ เป็นของ Glock 19 เลยเนี่ย ตัวด้านนี้มันจะแคบๆนะครับมันจะน่ารักดีนะ สวยดี แต่พอเอิญผมเลือกไม่ได้นะครับ เป็นคนถนัดซ้ายมีตัวนี้ก็เลยต้องใช้ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นของถนัดขวาน่าจะมีนะ ตัวนี้นะครับเนี่ยกำลังสวยเลยเห็นไหมครับแจ๋วเลยนะ นี่นะครับ เป็นซองปืน Blackhawk นะครับ ตัวนี้เป็น T series นะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันนะครับ ข้างในก็จะมีตัวซองนะครับ มาในแพ็คพลาสติกใสนะครับ แล้วก็จะมีอีก 2 ชิ้นนะครับ ชิ้นนี้เป็น plate นะครับ เป็นแผ่น plate ที่ไว้ล็อกกับเข็มขัดนะครับ เอาไว้เปลี่ยนอีกชิ้นหนึ่งตรงนี้เป็นใบเอาไว้ไปโบชัวนะครับ ไว้ดูวิธีการใช้งานอะไรพวกนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาใช้พักหนึ่งแล้วนะครับ ลองใช้ดูแล้ว มันจะมีตัวที่ใส่แบบต่างๆนะครับเขาจะให้มา2แบบนะครับ แบบที่1กับแบบที่2นะครับ ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกว่า Quick Dual Release นะครับ ตัวนี้นะครับ แต่ผมอยากได้ตัวนี้นะ ก็จะเป็นตัวที่พกต่ำนะครับ ตัวที่ใช้พกต่ำลงมาหน่อย ตัวนี้เดี๋ยวน่าจะหาซื้อนะครับ ก็จะมีวิธีการใช้งานวิธีการปรับอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวซองมันนะครับ สวยนะสวยมากด้วย ตัวเขาผลิตมาจากวัสดุโพลิเมอร์ที่แข็งแรงมากนะบึกบักเลย หนาตึบนะครับ Blackhawk ไม่ผิดหวังอยู่แล้วนะครับผมเคยซื้อซองพวกนี้นะครับใส่ปืนโค้ด1911นะครับ ซองของยี่ห้อ ดีๆนะครับ แจ๋วเลยนะครับผมก็เลยลองดูยี่ห้อนี้ ผมไปเห็นในอินเทอร์เน็ตนะครับมุมเนี้ยนะครับมุมเนี้ยมุมด้านหลังเนี่ยมุมเนี้ยพอดีนะครับที่ใส่ปืนนะ โอ้โหเลยหาซื้อดูนะครับ ชอบก่อนชอบความสวยก่อนเพื่อนเลยนะครับ แล้วพอมาดูมันเป็นรุ่นใหม่นะครับมันเป็นรุ่นที่ใช้นิ้วโป้งปลดนะครับ เลยใช้กดตรงนี้นะครับ เนี่ยครับกดลงไปนะครับกดลงไปแล้วก็ดึงปืนขึ้นมานะครับเนี่ย มันจะล็อกมันจะมีส่วนที่ล็อกอยู่ตกโก่งไกลตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เวลากดก็จะปลดได้นะครับ ก็จะมีกาดสองข้างมาบังไว้นะครับไม่ให้ล้วงมือเข้าไปโดนนะครับจะโดนได้เฉพาะมือเราที่จับเข้าไปในปืนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น Quick Dual Release ของเขานะครับแต่เราเรียกว่าไอ้นั่นนะครับ Take Lock นะครับ แข็งแรงบึกบักนะครับขยับไม่ได้เลยเนี่ย แน่นหนาปึ๊กปักนะครับล็อกด้วยน็อต3จุดนะครับ ปรับได้หมดนะครับเอียงซ้ายเอียงขวาโยกหน้าโยกหลังได้หมดเลยนะครับ ตัวล็อกต่างๆแข็งแรงปึ๊กปักเลยนะครับ ไม่มีจุดอ่อนใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ปรับเลื่อนระยะได้นะครับผมปรับมาระยะล่างสุดเลยนะครับเพราะผมใช้เข็มขัด เส้นไม่ใหญ่มากนะครับไม่ใช่เข็มขัดสนามนะครับนี่ได้ยันเข็มขัดสนามเลยนะครับ ก็จะมี ตอก วันเดือนปีที่ผลิตต่างๆนะครับ แล้วก็จะตอกว่าเป็น Blackhawk นะครับ งานดีมากนะงานดีสุดๆนะครับเวลาเราปิดไปนะครับสองข้างเนี่ยมันก็จะเข้าไปประกบไปหนีบนะครับ เนี่ยนะครับกดไม่ได้เลยนะแข็งแรงปึ๊กปักนะครับ เนี่ยนะครับ แน่นหนาถาวรเลยนะครับ ซองพวกนี้นะครับ เวลาเราใส่ปืนไปแล้วเนี่ย มันจะแทบไม่ขยับไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันจะฟิตพอดีกับตัวปืนมากนะครับ ผมเคยเดี๋ยวมาดูปืนกันนะครับผมเคยใช้ ซองพกในนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ปืนก่อนนะครับ ตัวนี้แม็กไม่มีกระสุนนะครับ รังเพลิงเคลียร์นะครับ ผมใช้ซองปืนของ Cytec ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ เนี่ยนะครับใช้มานานแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ยังไม่เป็นรอยนะเห็นไหมครับ จะเป็นรอยแค่ตรงโก่งไกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวใช้ Blackhawk ก็คงเป็นรอยที่โก่งไกนี่แหละครับตัวมันอะยังไม่มีรอยเลยนะครับ เห็นนะครับยังเลี่ยมอยู่เลยสไลด์นะครับ เนี่ยนะครับก็เลยติดใจนะครับว่ามันไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็มีพกในแล้วก็อยากได้พกนอกนะครับเพลินไปเห็น ในรูปในอินเทอร์เน็ตนะครับ รูปมุมนี้ครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดู นี่ครับ เนี่ยผมเห็นรูปมุมเนี้ยในอินเทอร์เน็ตโอ้โหเท่ไหม เท่จัดเลยนะ ผมชอบมากเลยนะมุมเนี้ยสวยมากนะครับ เป็นมุมที่เท่สุด นะครับ เลี่ยมเลยนะครับ ใส่แล้วมันจะพอดีกับตัวปืนเลยนะครับ ขยับไม่ได้เลยนะขยับได้เฉพาะแนวหน้าหลังเท่านั้นนะครับสังเกตดูดีๆนะครับ นี่ครับ แน่นอนถ้าปรับอีกหน่อยมันก็จะขยับได้อีกนิดนึงนะครับ เนี่ยนะครับเพราะว่ามันล็อกจากแนวหน้าหลังนะครับเนี่ยบนล่างซ้ายขวานี่ขยับไม่ได้เลยนะครับ มันออกแบบมาพอดีกับฟิตกับตัวปืน ทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะครับที่บอกนะครับเขาใช้กับ Glock 17 นะครับ ถ้าจะเป็น Glock 17 ก็จะเสมอตรงนี้พอดีนะครับนี่ Glock 19 จะพลุบไปหน่อย เสียดายนะครับมุมเนี้ยมันจะแคบลงมาอีกนะครับมันจะเป็นปุ้มๆน่ารักกว่านี้นะครับแต่ผมถนัดซ้ายเลือกไม่ได้นะครับมีแบบนี้ก็ใช้แบบนี้ไปก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเผื่อได้ปืน โครงใหญ่อย่าง Glock 17 มานะครับก็ยังใช้ตัวนี้ได้นะครับ เวลาปลดนะครับ จับมือจับเข้าไปนะครับแล้วก็นิ้วโป้งกดนะครับ เนี่ยนะครับกดแผ่นเพลทตัวนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ เวลากดนะครับ ถ้ามีใครมีได้มานะครับถ้ากดแถวๆเนี้ยมันจะไม่ค่อยชัวร์นะครับ ต้องเลื่อนไปกดด้านบนหน่อยที่มันโค้งขึ้นไปนิดนึงเห็นไหมครับ นะครับเลื่อนไปกดด้านบนเนี่ยนะครับเนี่ยมันจะแบบหลุดแน่ๆนะครับ กดแถวเนี้ยนะครับบางทีรีบร้อนกดแถวนี้บางทีกระชากมาจังหวะบางจังหวะไม่หลุดเหมือนกันนะครับ เลื่อนไปแล้วก็ชิดมุมบนไว้หน่อยนะครับแล้วกดเนี่ยหลุดแน่นอนนะครับ กดมุมบนอย่างนี้หลุดแน่นอนนะครับเนี่ย ด้านบนนี้ก็โค้งๆนะครับ เนี่ยนะครับ บึกบักนะแล้ว Take Lock ตัวนี้นะครับหรือว่า Dual Release ตัวนี้นะครับ Quick Dual Release ตัวนี้นะครับมันฟิตกับเข็มขัดแน่นมากนะแน่นมากแล้วมันก็ใส่ได้เร็วด้วยนะครับจริงๆแล้วผมชอบตัวนี้นะ ลองเปลี่ยนใช้ตัวนี้ดูแล้วนะครับตัวนี้จะกระชับกว่านะครับมันจะแนบลำตัวมากกว่านะครับหมายถึงตัวซองนะครับเวลาที่ ประกอบตัวซองไปแล้วนะครับตัวปืนกับตัวซองเนี่ยมันจะอยู่แนบลำตัวมากกว่ากระชับกว่านะครับตัวนี้นะกระชับกว่าแต่ด้วย ภารกิจของผมนะครับมันจะใส่ถอดปืนนะครับมันต้องใช้ความเร็วก็เลยใช้ตัว Quick Dual Release ตัวนี้นะครับตัว Take Lock ตัวนี้นะครับผมจะสอดเข้าไปในเข็มขัดแล้วก็ล็อกเร็วกว่า นะครับไม่ต้องมาถอดเข็มขัดเพื่อจะใส่ แบบนี้นะครับแต่ถ้าผมใช้แบบนี้ดีกว่านะถ้ามีเวลาผมจะเปลี่ยนไปใช้แบบนี้นะครับ แต่ถ้าบางทีผมไม่ได้พกปืนอยู่นะครับแล้วจะพกแบบเร็วๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทางเลือกที่ดีนะครับก็กระชับดีนะครับกระชับดีแต่ว่าตัวนี้จะกระชับกว่า นะครับตัวแผ่นเพลทตัวนี้จะกระชับกว่านะครับ ถ้ารู้ตัวล่วงหน้าหรือว่าต้องพก ตลอดเวลาก่อนหน้างานเลยอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะใช้ตัวนี้แน่นอนนะครับ ตัวนี้จะกระชับกับลำตัวมากกว่า นะครับ แล้วก็ จะตัวปืนจะโหลดเข้ามาใกล้ตัวมากกว่านะครับ ตัวเนี้ย เวลาพกแล้วนะครับ ตัวปืนจะเยื้องออกมาด้านนอกตัวเราเยอะหน่อยนะครับ มันสะดวกในการใช้งานนะครับ ในการใช้งาน ลักษณะที่แข่งขัน หรือว่าอยู่ในสนามต่างๆนะครับ ตัวปืนมันจะยื่นออกมาจากตัวเราเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวเนี้ยนะครับ ตัวปืนก็จะแนบกับร่างกายเรามากกว่านะครับ นี่ครับให้ดูหลายๆมุมนะครับ ผมชอบมากเลยนะมุมเนี้ยสวยสวยสุดๆนะครับ Blackhawk T series นะครับ ผมเคยใช้ซองปืน Blade Tech นะครับ แล้วก็ซองปืน Safari Land นะครับ กับปืนโค้ด1911 นะครับ ดีมากนะ พวกนั้นดีมากเลยนะครับกะว่าปืน Glock นี่คงจะไม่ใช้แล้ว คงจะไม่พกแล้วนะครับ ลองไปใช้ Cytec ดูนะครับ เท่านั้นแหละครับ จบเลย ต้องหาซองพกนอกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ จะได้จบๆไปนะครับ และอย่างที่บอกแหละครับ ผมไปเห็นจาก อินเทอร์เน็ตนะครับ รูปจากอินเทอร์เน็ตซองพกนอกมุมนี้ครับ ไม่ได้เลยไม่ไหวนะครับ ไม่ไหวจริงๆ เห็นมุมนี้เข้าไปนะครับ มันเหมือน เครื่องยิงอาวุธชีวภาพอะไรสักอย่างนะครับ เนี่ยดูดิ โอ้โห มุมนี้โคตรดุเลยนะ ครับ ก็โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ ซองปืน Blackhawk T series นะครับ ตัวใหม่นะครับ นี่อย่างสวยเลยนะครับ ครับก็แค่นี้นะครับคลิปนี้เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆ ผมมาแนะนำทุกคนอีกนะครับ คลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ